สวัสดีครับท่านผู้ชม คือเก่าแล้วครับมื้อนี้ก็ได้แต่ว่าเปลี่ยนทางเด้บัดนี้ จากวังอ้อ และ วังสองคอนปากดวนมาที่วังหยังก่อ
ท่าฟ้าเหลี่ยม
วังฟ้าเหลี่ยมพะนะ <laughs> เอา มันสิเหลี่ยมสมชื่อว่าท่านผู้ชม หว่านแหหาปลาไปกินแรงเหมือนเดิมครับผม หาปลาครับผม ก็เลยหอดย่ำ ก็เลยมาคือเก่า ถ้าบ่มามันก็ เคยมาเนาะ ท่านผู้ชม <laughs> โอ้ยมื้อนี้เล่นหลงทางครับผม หลงทางกลับไปกลับมาอยู่ <laughs> เกือบเป็นสกายแล้วเพิ่นน่ะมันไปท่านผู้ชมคนวานนี่ต้น แต่คนวานนี่คนวานนี่ห้อยเอาไม้ขึ้นมาอยู่นี่ โอ้แสดงว่ามีคนตึกอยู่